K Style Tarot สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอเคนะคะ มาทำ pick a card นะคะในหัวข้อที่ว่า ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ การทำนายนะคะจะเป็นโดยภาพรวมของคนที่เข้ามาดูนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ฉะนั้นอย่าเก็บไปคิดเยอะคิดมากนะคะ ขอให้นำคำทำนายเนี่ยไปเป็นข้อแนะนำดีๆ ในการปรับใช้ในสถานการณ์ของคุณเนี่ย ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าเวลาเราจะตัดสินใจอะไรก็ดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย เราก็จะได้มีสติในการแบบคิดและตัดสินใจนะคะ เรามีทั้งหมด 3 ตัวเลือกด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นสำรับที่ 1 สำรับที่ 2 แล้วก็สำรับที่ 3 นะคะ ให้เลือกเพียงแค่สำรับใดสำรับหนึ่งนะคะ ที่ดึงดูดสายตาเรามากที่สุดนะคะ เพื่อที่จะรับคำทำนายที่ เป็นของคุณเองนะคะ แล้วก็มีความแม่นยำนะคะ คนที่เลือกสำรับที่ 1 หรือว่าตัวเลือกที่ 1 นะคะ เรามาดูกันค่ะว่า ข้อความจากเขาถึงคุณเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณแต่เขาแบบไม่กล้าบอกคุณตรงๆอะไรอย่างเงี้ย อะไรคือสิ่งที่อยู่ในใจของเขานะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณที่สุด แต่ว่าเขาไม่ได้บอกคุณออกมาตรงๆนะ ความคิดด้านลบ หัวใจแตกสลาย เหมือนสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันมีอะไรที่ มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาหรือเปล่า เดี๋ยวจะเปิดให้ทั้งหมด 6 ใบนะคะ หาทางออกไม่ได้ การเงินการงาน สับสน มา จากหน้าไพ่นะ แม่หมอคิดว่า เขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ ความไม่มั่นใจใน ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะ บางคนอาจกำลังเจอแบบ อยู่ดีเขาก็เงียบหายไปเฉยเลย ทำตัวห่างเหินหรือว่ามีปัญหาทะเลาะกันอะไรหรือเปล่าสำหรับคนที่เลือกกองนี้ค่ะ เหมือนเขาไม่กล้าที่จะมาเคลียร์กับคุณตรงๆอ่ะเขาก็เลยทำตัวแบบ นิ่งเฉย หรือว่าทำตัวห่างเหินหรือว่าหนีปัญหาไปเลยอะไรเงี้ย แล้วกลายเป็นว่าก็คือแบบเก็บตัวเงียบหาไม่ยอมหาทางออกอะค่ะ หรือบางทีเขาอาจจะมีเรื่องของภาระหน้าที่ทางด้านการเงินและการงานหรือเปล่าที่เขาแบบให้ความสนใจในช่วงนี้ ก็เลยไม่พร้อมที่จะแบบว่า ที่จะไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณไหม ซึ่งเขาก็มีความสับสนในตัวเองนะว่าสรุปแล้วเนี่ย เขาจะ เอาความรักด้วยหรือว่าการงานดีอะไรเงี้ย เหมือนคนคนนี้ค่อนข้างมีภาระในใจ ค่อนข้างมากอยู่พอสมควรนะ เหมือนบางคนเนี่ย อาจจะคาดหวังในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตซะก่อนอะไรเงี้ย ก่อนที่แบบ จะมีความรักความสัมพันธ์เข้ามาสำหรับบางคนนะ อาจจะจัดการ กับหลายๆเรื่องทีเดียวไม่ได้ก็ได้ และนี่ก็คือเป็นข้อความที่เขาแบบพยายามจะบอกกับคุณนะคะว่าช่วงเนี้ยเขาค่อนข้าง เครียดนะคะ รู้สึกเหมือนแบบว่า ความรู้สึกของเขาแบบไม่เหมือนเดิม อาจจะมีเกณฑ์แบบทะเลาะอะไรกันมาไหม มีความเข้าใจผิดหรือว่าไม่เข้าใจกันมาหรือเปล่า ก็เลยพยายามจะหนีปัญหา เหมือนไม่กล้า สู้หน้าคุณ ไม่กล้าที่แบบจะเข้าหาคุณอะไรเงี้ย ส่วนตัวคุณเองเนี่ย ก็อย่าพยายามไปทำตัวแบบเดียวกับเขานะ ไม่งั้นแบบความรักความสัมพันธ์มันจะยิ่งแย่ลงกว่าเดิม ถ้าในสิ่งที่จะแนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ สิ่งที่ดีที่สุดคือการพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาค่ะ ถามถึง สาเหตุ ถามถึงปัญหาอะไรเงี้ย ถ้าเขา ไม่เป็นฝ่ายที่จะเปิดใจคุยกับคุณก่อนอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะเป็นฝ่ายเข้าหาเขาก็ได้ แต่เราจะต้องแบบค่อยๆเข้าหาเขาอย่างใจเย็นน่ะ มีเหตุผลนะคะ บางคนก็แบบตื่นตระหนกไปเอง คิดเยอะคิดมากไปเอง พยายามทำตัวหลีกหนีอะไรเงี้ย ไม่กล้าเผชิญหน้า มันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีความกล้าที่จะเข้าหา ที่จะเป็นคนเริ่มต้นพูดคุยกันก่อนอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ที่ต้องใช้ความกล้าในการ เข้าไปพูดคุยกับเขาตรงๆว่าช่วงนี้เป็นอะไรหรือเปล่า รู้สึกยังไง มีปัญหาอะไรไหมอะไรเงี้ย ก็คือ ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยยังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์กับเรานะ เขาจะยอมพูดคุยแล้วก็พยายามหาทางออกร่วมกันกับคุณ ถูกไหมคะ แต่ถ้าดูท่าแล้วเขาไม่ไหวจริงๆ เขาต้องการแบบ จะหยุดไว้ก่อนอะไรเงี้ย เราก็ต้องพยายามเข้าใจแล้วก็เคารพในการตัดสินใจของอีกฝ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเรื่องของการแบบ ต้อง ทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน มีความแบบ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ ถึงจะดีที่สุดเนาะ อย่าเอาแบบถือยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง หรือมีทิฏฐิในตัวเองอะไรเงี้ย จะต้องแบบมีความอ่อนอ่อนต่อกันอะไรเงี้ย ถึงจะดีที่สุด แต่ถ้าดูท่าแล้วเขาไม่ใช่ประเภทที่แบบว่า จะยอมแบบ มาแก้ไขปัญหาแล้วเขายังแบบเอาตัวเองเป็นหลักเงี้ย แสดงว่าเขาก็คงจะรักตัวเองมากที่สุด แล้วก็คงแบบไม่ได้มองเห็นอนาคตร่วมกันกับเรานะคะ ก็อยู่ที่ตัวเจ้าชะตาที่เลือกกองนี้นะคะ ว่าจะคิดพิจารณาอย่างไรในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าความรักที่ดีเนี่ยมันจะต้องเกิดจากคนสองคนมีความเห็นที่ ถูกต้องตรงกันถูกไหม มันถึงจะพัฒนาแล้วก็ไปต่อกันได้นะคะ นี่คือข้อความนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1ค่ะ สำหรับที่2หรือตัวเลือกที่2นะคะ แม่หมอจะมาเปิดไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณทั้งหมด6ใบนะ ว่ามีอะไรในใจที่เขาแบบอยากจะพูดคุยกับคุณแต่เขาไม่กล้าบอกคุณอะไรเงี้ย เรามาดูใจเขากันค่ะว่าอะไรที่เขาอยากจะบอกเราแต่เขาไม่กล้าบอกนะคะ ฉันกำลังเจ็บปวด ฉันไม่อยากเสียเธอไป ฉันอยากอยู่กับเธอ ฉันแค่ยังไม่พร้อมนะคะ ฉันกำลังต่อสู้กับอีโก้ ฉันอยากอยู่ลำพัง <laughs> ทำไมรู้สึกว่ามีความย้อนแย้งนิดนึงเนาะ <laughs> อ่ะ เอาจริงๆนะ สำหรับใครที่เลือก กองที่2นะ พลังงานนี่มันจะคล้ายๆกับกองแรกเลย แต่กองนี้ดูเหมือนจะซอฟต์กว่านิดนึง ก็คือ จากหน้าไพ่เหมือนเขามีปัญหาอะไรในใจตัวเองหรือเปล่า เหมือนแบบว่า อาจจะมีภาระหน้าที่ ในชีวิตของตัวเองที่ต้องรับผิดชอบอย่างเงี้ย เขาอาจจะรู้สึกว่า ฐานะการงานการเงินของเขายังไม่มั่นคงหรือเปล่า เขาก็เลยเหมือนรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีคุณอะไรเงี้ย ไม่กล้าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่ออะไรเงี้ย อาจจะเป็นได้แค่แบบ คนคุยเป็นเพื่อนกันหรือว่าอะไรเงี้ย หรือสำหรับบางคนก็คือแบบว่า ถ้ามีแฟนนะ ก็อาจจะมีความห่างเหินก็ได้ ก็เลยแบบรู้สึกมีความเจ็บปวดที่แบบไม่สามารถจะ take action อะไรใดๆ หรือให้ความชัดเจนหรือว่า ให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันแบบพัฒนาไปอีกขั้นได้อะไรเงี้ย มันเหมือนความสัมพันธ์มันชะงัก หยุดอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ยค่ะ แต่ลึกๆแล้วเขาก็ไม่ได้อยากสูญเสียคุณไปเลยนะคะ มันเหมือนว่า ภาระหน้าที่ของตัวเขาเองก็ต้องทำ แต่ใดๆก็คือไม่อยากละทิ้งคุณไปเลย ไม่อยากให้คุณไปไหน ก็อยากมีคุณอยู่ข้างๆกันและกันอะไรเงี้ย คอยเป็นกำลังใจให้กัน แบบอยู่กับเขาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ใดๆก็เหมือนกับว่าคนคนนี้เขาต้องการกำลังใจมากๆเลย เพื่อที่เขาจะ ฟันฝ่าอุปสรรคใดๆก็ตามในชีวิตของเขาในช่วงนี้ให้มันผ่านพ้นไปได้ หรืออย่างน้อยก็ได้รับกำลังใจดีๆจากคุณเนี่ยผลักดันให้เขารู้สึกฮึดสู้และทำสิ่งที่เขาคาดหวังเนี่ยประสบความสำเร็จ ซึ่งเขาเองก็พยายามต่อสู้ กระทั่งตัวเอง แล้วก็สถานการณ์ที่เผชิญอยู่ด้วยนะคะ สำหรับบางคนก็อาจจะมีอีโก้ก็ได้ในตัวเองอะค่ะ ไม่กล้าที่แบบ จะเป็นฝ่ายเข้าหา ไม่กล้าที่จะบอกความในใจแบบตรงไปตรงมาว่าลึกๆแล้วเนี่ยฉันอยากมีเธออยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย แต่กลับแสดงออกด้วยความเย็นชาว่าฉันแบบไม่ต้องการเธอ ฉันยังแบบไม่พร้อมอะไรเงี้ย มันเลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไม่โอเคแล้วอะไรเงี้ย ทำให้คุณรู้สึกมีความ ผิดหวังและอยากจะเดินจากเขาไปหรือเปล่า และดูท่าเขาก็แบบ ไม่เป็นฝ่ายที่แบบ จะยื้อคุณไว้อะไรเงี้ย แต่จริงๆเขาก็เจ็บปวดนะ บางคนอาจจะมี สถานะทางสังคมที่ไม่เท่ากันไหม อะไรอย่างเงี้ย มันเลย ไม่สามารถที่จะแสดงออกอย่างชัดเจนได้อะไรเงี้ยค่ะ มันอาจจะมีความแบบว่า ครอบครัวไม่เห็นด้วย หรือว่า อาจจะรู้สึกว่าต่างคนต่าง ไม่ค่อยจะเหมาะสมกันอะไรเงี้ย อาจจะมีลักษณะนั้นก็ได้นะคะ เขาก็เลยไม่กล้าที่แบบ คิดที่จะทำอะไรเลยนะคะ แต่ลึกๆก็คือแบบมีความเจ็บปวด เหมือนพยายามจะพาตัวเองออกมาจากจุดนั้นอะไรเงี้ย อยากจะหนีความจริงว่าจริงๆแล้วอ่ะเขารักคุณอะไรเงี้ย อยากมีคุณอยู่ในชีวิต แต่เหมือนแบบทำอะไรไม่ได้เลย อาจจะมีติดอุปสรรคปัญหาอย่างที่บอกมาเนาะ ไม่ว่าจะเป็น หน้าที่การงานสถานะทางสังคม ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ย มันมีปัญหาแต่ลึกๆแล้ว เขาต้องการคุณค่ะ ก็ ลองพูดคุยกันดูนะ ถ้าเกิดว่า มันเหมือนแบบ ต้องมีอะไรสักอย่างที่เป็นตัวเร่ง ในเรื่องของความรักอะค่ะ บางทีเราอาจจะต้องแบบคุยกันแบบตรงไปตรงมาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เธออยากจะมีฉันในชีวิตของเธอหรือเปล่า หรือว่าเธออยากจะปล่อยฉันไปแบบนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ย พอถึงช่วงหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาจะสูญเสียคุณไปจริงๆแล้วเนี่ย เขาอาจจะแสดงออกอะไรบางอย่างที่ชัดเจนขึ้นมาก็ได้นะคะ ตัวคุณเองก็ต้องพยายาม ชั่งใจตัวเองอะนะว่า จะทนอยู่กับสถานการณ์ที่มันน่าอึดอัดแบบนี้ต่อไปดีไหม ไม่ชัดเจนต่อไปดีไหมอะไรเงี้ย จะทนได้ไหม ถ้าเกิดรู้สึกว่า มันทนไม่ไหวแล้วแม่หมอก็จะบอกว่าให้คุณหยุดนะคะ กลับไปรักตัวเอง ไปทำชีวิตให้ตัวเองดียิ่งขึ้น พยายามมีความสุขให้ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเสียดายคนคนนี้เลย ถ้าเชื่อเรื่องของ บุญและกรรมโชควาสนาหรือบุพเพอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าคนคนนี้เป็นของเรา เป็นคู่ของเรา เป็นคนรักของเรา สักวันหนึ่ง มันจะมีช่วงเวลาที่จะโคจรกลับมาพบเจอกันอีก ช่วงนี้อาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมก็ได้ มันอาจจะเป็นในระยะเวลาอีก ไม่รู้กี่ปีข้างหน้า อาจจะไม่กี่เดือนข้างหน้าก็ได้ มันเหมือนต้องผ่านอุปสรรคใดๆในช่วงนี้ไปให้ได้ก่อนนะคะ เพื่อเหมือนเป็นบทพิสูจน์ความรักของพวกคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามรักตัวเองให้มากๆนะคะ ถ้าเขาอยากจะมีคุณในชีวิตจริงๆ เขาจะต้องเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่างเพื่อให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาค่ะ สำหรับคนที่เลือก กองที่3สำรับที่3นะคะ เรามาดูกันค่ะว่า ข้อความจากเขาถึงคุณเนี่ย คืออะไรนะแม่หมอจะเปิดให้6ใบ มันจะเป็นข้อความที่ลึกๆแล้วเขาอยากบอกคุณแต่เขาไม่กล้าบอกคุณตรงๆอะค่ะ มันคือสิ่งที่อยู่ในใจของเขาเนาะ เรามาดูกันว่าอะไร ที่อยู่ในใจของเขาซึ่งเขาแบบไม่กล้าที่จะบอกคุณนะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะอ่านให้ทีเดียวเนาะ โอเค ไพ่ใบแรกนะ Do you love me หมายความว่า คุณรักฉันบ้างไหมเนี่ย I want to see you ฉันอยากจะเจอคุณเหลือเกิน You make me angry คุณทำให้ฉันโกรธนะ You are in every song I listen to คุณเหมือนซ่อนอยู่ในเพลงต่างๆที่ฉันฟังอยู่เลย I wanna be with you ฉันอยากจะอยู่กับคุณ แล้วก็ I can't tell you I love you ฉันไม่สามารถบอกคุณได้ว่าฉันรักคุณ กองนี้ค่อนข้างแบบว่าดีนะ พลังงานดี อาจจะมีความแบบน้อยๆ น้อยใจนิดนึง <laughs> เหมือนช่วงนี้คุณแบบ นิ่งๆกับเขาหรือเปล่า เหมือนไม่ค่อยให้ความสนใจเขาอะไรเงี้ยค่ะ มันเหมือนเป็นฟีลคนแอบรักแอบชอบกันเลยอะกองเนี้ย <laughs> ค่อนข้างน่ารักเลยเนาะ เหมือนเขาแบบไม่แน่ใจว่าคุณน่ะ รักเขาหรือเปล่า ชอบเขาหรือเปล่าเนี่ย เหมือนพฤติกรรมของคุณดูแบบ อาจจะไม่ค่อยชัดเจนหรือดูคลุมเครือ หรือเปล่าคะ เหมือนแบบแสดงออกมาแล้วเขาไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วคุณน่ะรู้สึกยังไงกับเขาอะค่ะ คนคนนี้ของคุณที่อยู่ในใจนะ เขาคิดอย่างนั้นเลย เหมือนคุณแบบว่า เอ๊ะ ดูนิ่งๆ ดูเฉยเมย ดูแบบ เธอเหมือนจะรู้สึกกับฉันหรือเปล่า หรือว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเลย หรือว่าบางคนเนี่ย อาจจะเป็นคนที่มีคู่รักอยู่แล้วเงี้ย เขาอาจจะรู้สึกน้อยใจ เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้ดูห่างเหิน เธอจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า เธอจะเลิกกับฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ย บางคนอาจจะมีฟีลแบบนั้นก็ได้นะ เหมือนแบบไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าที่ควรอะไรเงี้ย เขาก็เลยมีความแบบ โกรธน้อยๆ น้อยใจอะไรเงี้ย หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของระยะทางมาเกี่ยวข้องหรือเปล่า หรือว่า มัวแต่หมกมุ่นในเรื่องของการทำงานจนลืมที่จะใส่ใจคนคนนี้ไหม เขาก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ฉันอยากจะเจอเธอเหลือเกินเนี่ย ฉันอยากแบบ จะใช้เวลาร่วมกันกับเธอเหลือเกินอะไรเงี้ย เขาค่อนข้างแบบว่า คิดถึงคุณนะ แทบจะตลอดเวลาเลย เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบฟังเพลงอะไรเงี้ย ไม่ว่าฟังเพลงเพลงไหน อาจจะแบบว่าบังเอิญไปเจอเพลงนี้ อ้าวมันตรงกับสถานการณ์ของเขาจังเลยอะไรเงี้ย ฟังเพลงไหนก็ รู้สึกว่ามีคุณอยู่ในเพลงนั้นด้วยตลอดอะไรเงี้ย เขาค่อนข้างที่จะหมกมุ่นในตัวคุณอยู่ตลอดเวลานะ ไอ้ความหมกมุ่นนี่ก็จะมีทั้งความน้อยใจอย่างที่บอก แล้วก็ความสงสัยว่า เอ๊ะ คุณน่ะยังไงกันแน่อะไรเงี้ย ไม่คิดถึงเขาบ้างเหรออะไรเงี้ย ทั้งๆที่เขาแบบว่าอยากจะใช้เวลาร่วมกันกับคุณ อยากจะอยู่กับคุณอะไรเงี้ย บางคนอาจถึงขั้นแบบว่าอยากย้ายมาอยู่ด้วยกันเลยก็ได้นะ หรือว่าอย่างที่บอกถ้าใครไม่ได้อยู่ใกล้กันอยู่ห่างไกลกันนะคะ เขาก็อยากจะแบบ อยากจะให้คุณอะมาอยู่กับเขาอะไรเงี้ย หรือบางคนอยู่ในสถานะกำลังจีบๆกันอยู่คุยๆกันอยู่ ลึกๆแล้วเขาน่ะมีใจให้กับคุณนะคะ แต่เป็นพวกปากแข็งไง ไม่กล้าพูดออกไปตรงๆ มีความแบบเขินอายอะไรเงี้ย ก็เลยแบบได้แต่เก็บความรู้สึก เอาไว้ในใจนะคะ ไม่กล้าบอกว่าจริงๆแล้วเขารักคุณนะคะ กองนี้ค่อนข้างแบบแฮปปี้จังเลย <laughs> นะคะ ก็เป็นพลังงานดีๆเนาะสำหรับกองนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเองก็ใจตรงกันกับเขาคนนี้นะ แม่หมอแนะนำให้คุณแสดงออกนะ แบ่งเวลาให้ความใส่ใจกับเขาบ้าง ให้เวลากับเขาในการแบบ ไปใช้เวลาร่วมกัน หรืออย่างน้อยก็ส่งข้อความไปหาเขาบ้างอะไรเงี้ย ว่าฉันแบบทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย ฉันก็คิดถึงคุณนะอะไรเงี้ย หรือว่าฉันมีความรู้สึกยังไงให้กับ คุณอะไรเงี้ย ก็เหมือนแบบพยายามบอกให้เขาผ่อนคลายนะคะ เพื่อให้เขาไม่ต้องแบบรู้สึกน้อยใจ หรือว่า มีความแบบ โกรธที่ว่าทำไมคุณดูห่างเหินอะไรเงี้ย พยายามแบบว่าแสดงความอ่อนโยน แสดงอาการออดอ้อนอะไรเงี้ยกลับไปบ้างอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อให้เขารู้สึกมีความมั่นใจ รู้สึกแบบ ความรักของเราแบบยังดีอยู่นะอะไรเงี้ย ไม่ได้แบบเป็นในแบบที่เขาแบบอาจจะคิดในแง่ที่ด้านลบอะไรเงี้ย ก็โอเคนะคะสำหรับกองนี้นะคะ ถือว่าน่ารักมากเลยนะคะ ค่ะ ก็นี่ก็จะเป็นทั้งหมดเนาะสำหรับ Pick a Card นะ ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมจากช่อง K Style Tarot กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ